สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะ วันที่หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันอาทิตย์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะแต่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เราไปดูวันที่ห้าก่อนนะคะทุกคนค่ะ ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนหลังจากวันที่สี่เข้าเยอะวันที่ห้าหลุดพี่น้อง มาดูนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าใจให้หกและห้าเด่นรอบบ่ายใจให้เก้าและแปด มาสองหนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะคะรอบเช้าหลุดพี่น้องมาเข้าเก้าของรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเจ็ดนะคะทุกคนรอบเช้า รอบบ่ายใจให้เก้าและแปดมาแปดหนึ่งแปดสี่หกเด่นมาแปดพี่น้องคู่แปดหนึ่งหนึ่งแปดใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคน เด่นมาแปดตัวเดียวนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุดค่ะทุกคนค่ะ เอาเอาไปรุ่นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อวันที่หกนะคะสำหรับวันที่หกนะคะทุกคน จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคนค่ะ รอบเช้านะคะใจได้อยู่ที่เจ็ดและหก มาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคนเจ็ดค่ะ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหกนะคะทุกคน หกนะคะหกหก หกห้า หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า หกแปดนะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้า หกค่ะหกเจ็ด หกหก หกหนึ่ง หกแปด หกสี่ หกเก้าค่ะ ห้านะคะห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสี่ ห้าเก้านะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะเจ็ดหกหก ห้า วันนี้หกเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าท่านชอบก็ตามได้เนาะพี่น้องเนาะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะเจ็ดห้าเจ็ดหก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 ห้า หกกับห้ารอบบ่ายหกเจ็ดหกหก ห้าหกห้าเจ็ด นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละสี่คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะหกค่ะหกหนึ่งหกหกติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นหกหกนะคะ หกกับห้าเป็นหกหนึ่งหกหกค่ะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่น ห้าหกหกห้านะคะ ห้าค่ะห้าหนึ่งห้าห้า ห้าหนึ่งห้าหกพี่น้องแม่นบอกพี่น้องมาหนึ่งห้าหกแล้วค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่นห้าหกหกห้านะคะทุกท่าน แล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข่ามีหลุดถูกมือค่ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ